โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Outlast สองนะครับ ได้ฤกษ์ได้ชัยกลับมาเคลียร์กันสักที อุ้ย หาย เฮ้ย มาถึงเอาเลยเหรอ หายแล้ว ปิดล็อกก่อน เดี๋ยวเราออกจากบ้านยังไง อุ้ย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  ขึ้นชั้นนี้มาถึงก็ตื่นเต้นเลยอะไรเนี่ย แล้ว part ที่แล้วเราไปเจออะไรมา เราลืมไปแล้ว fuck เอ่อเราลงทางนี้ โอ้เชี่ย ชิบหาย เออ อู้ กระโดดข้ามได้ไหมเนี่ย โอเค กระโดดข้ามได้ ไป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  อุ้ยอยู่มาถึงก็เอ้ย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  ลุงทำอะไรปะเนี่ย เฮ้ยโอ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 ้ย ตามมันตาม <laughs> โอ้อะไรวะมาถึงกันเลยล่าดูเดือดเลือดพล่านเลยตึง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 ใจเย็นเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไป อู้ ตามมาแล้ว <laughs> เร็วกว่านี้ตัวละครเราชื่ออะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้วตอนนี้ดูช่างหัวตัวละครเราก่อนเราวิ่งจ้ำไปแล้ว เดี๋ยวทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยชิบหายเฮ้ยอ๋อไงกระโดดเร็วขึ้นไป โอ้ เปิดเฮ้ยเอ้า เอ้าเดี๋ยว เอ้ยโอเค ไป ไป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  โอ้โห ฮ่า อุ้ยอุ้ยโอ้โหดุเกินดุเกิน ไงเปิดได้โอเคเข้าไป ปึ๊บอ๋อ เปิดคลิปยังไม่ทันไรเลยเอาซะแล้ว โอ้ย โอ้ยนี่อะไรเนี่ยมีตู้ให้แอบด้วย อ่า อุ้ยไฟฉายใช้ไม่ได้หรอ ตื่นเต้นเลย โอเคเราเก็บยามา รีโหลดเลยแล้วกัน ว่าไปมันดูนี่ยังไงนะ เออช่างมันเถอะจำไม่ได้แล้วอะ
The chapel's gotta be close.
อ๋อ จับได้ปะใช่ปะเนี่ย มีถ่านเหลือสองก้อนต้นแผล แบตเตอรี่เอ๊ะ ตกใจ เออมาถึงก็เดือด โอ้ อะไรล่ะเนี่ยถ่ายนี่เหรอ ยังไง หลวงพ่อบัตรหลวงอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยอะไร
What the fuck?
อยู่ก็เปิดเฉย เอ๊ะเรา มาดู
Am I losing it?
มันบ้าหรือเปล่า
Going to heaven. God. Before they kill the children.
พระเจ้า ก่อนที่พวกเขาจะฆ่าพวกเด็ก
You should have loved me.
ๆจะควรจะรักฉันสิเรานี่
What am I doing?
เราต้องทำยังไง ก็ไม่รู้ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน เราต้องทำยังไง เฮ้ยเฮ้ย เอ่อเราต้องเราไม่น่าจะต้องออกข้างนอกไหมใช่ไหม ออกไม่ได้นะดูทรงแล้วปิด ว่าอ่านี่ก็ต้องเปิด บนมันสว่างอยู่นะประหยัดแบตได้ก็ดี แต่มันก็มืดอยู่ดีอะ เกน่าต้องออกหน้าต่างมีอะไรอะ เป้าหมายเด็กๆไม่ควรเกียจคร้านต่อหน้าที่แต่จงยินดีที่ มันจะช่วย การันตีหนทางสู่สวรรค์ จำไว้ให้ดีบนสวรรค์ไม่มีความเจ็บปวดใดๆพระองค์ให้ชีวิต พวกเธอและชีวิตพวกเธอคือของท่าน พระเจ้าประทานชีวิตให้เธอและชีวิตพวกเธอคือของท่าน เอ่อเธออาจจะไม่รู้ว่าตัวเองอาจจะเป็นศัตรูของตัวเอง ความกลัวคือเครื่องมือของศัตรูพระเจ้านั้นรู้ดีการมีส่วนร่วม ถึงการเรียนรู้ ปาวานช่วยโจนาช่วยโจนา ให้รอดจากการจมน้ำ พระเยซูอยู่กลางทะเลทราย กับซานต้า อับราฮัม สังหารไอแซค ที่หัวใจของเขาโครงการวาดภาพเทวทูต ใครกันที่จะเป็นศัตรู ข้าก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้อุ้ยโอ้ย เวเนย โอ้เราต้องเสียผ้าพันแผลอีกแล้ว ก็คือตกจากที่สูงแต่ว่าแขนเป็นแผล เยี่ยมไปเลย ตายเหอะอะไรกันนะกันหนาในที่เนี้ย
How do I get over there?
ว่ากันไปใหญ่แล้ว
Fence.
นี่อะไรอีกอะ
Climb that. Just need something to stand on.
เออแม่จ๋า คุณคาสันบอกว่าหนูพูดกับแม่ไม่ได้เพราะพวกเขาจะทำอะไร เอ้ย <laughs> พวก พูดกับแม่ไม่ได้ว่าพวกเขาจะทำอะไร แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามเขียนหนูเลยเขียนมา เอ่อบอกขอร้องแม่ได้โปรดอย่าให้พวกเขาฆ่าหนูเลยหนูรักแม่และรักพ่อนะ โอ้ ไปกันใหญ่แล้วที่นี่ ยังไงล่ะเนี่ยไปทางไหนต่อ เออ ชิงช้าเลิกแกว่งที อือทนเลย ติดอะไรเนี่ย อ๋อเข็นได้ เข็นไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร อุ้ย <laughs> เอาอีกแล้ว ไม่อยากเจอคุณที่สุดในสามโลกเลยครับ มันต้องปีนตรงนี้ใช่ไหม แล้วเข้าใจถูกใช่ไหมว่าเราต้องปีนตรงนี้ แล้วก็ปีนข้ามไปหา อย่านะ แล้วไปทางไหนต่อละเนี่ยเอ้ย ไม่ได้อ่ะอุ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องเดินไปตรงนู้นหรอที่เขาทำพิธีกรรมอะไรของเขาอยู่นะ โอ้สว่างเกิน โอ้ลูกบิดไม่มี แล้ว อุ๊ย ใจ เฮ้ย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  ทำไมเหมือนเดินมันจะทำอะไรสักอย่าง อย่าเลยอย่าเลยขอร้องขอร้อง หยุดการกระทำของเจ้าไว้แต่เพียงเท่านั้นก่อน กระดาษให้อ่านอีกแล้วหน่อยสิ พระเจ้าช่วย โอ้มืดมาก ข้าขอไว้จากใจจริงที่ล่วงเกินท่านศาสนาท่านศาสดา และข้าเกลียดชังบาปเหล่านั้นเพราะมันทำให้พระเจ้าของข้าต้องมัวหมอง พระองค์คือผู้ดีพร้อมและสมควรได้รับความรักของข้าทั้งหมด ข้าสมควรได้รับการลงโทษจากพระองค์และขอให้พระองค์ลงโทษอีกจนกว่าข้าจะตอบแทนบุญคุณของพระองค์และศาสดาได้หมดข้าจะไม่ทำบาปอีกต่อไป โอ้ย โอ้โอ้ ชิบหายแล้วถ่านจะหมด งานงอก
The chapel's gotta be close.
โอ้เหลือถ่านเดียว เวละทำไมถ่านหมดเร็วจัง เดี๋ยวเราต้องไปไหนวะเนี่ย นี่เดินแบบมั่วซั่วมาก เราก็ตามทางไปเรื่อยแล้วกัน ไม่มีลูกบิด เปิดไม่ได้ เออ มันต้องมีทางสิ รถนี่ไง ไม่น่าง่ายขนาดนั้นมั้ง <laughs> ไม่น่าง่ายกำลังเซฟอ่า <laughs> ว้าวว้าวว้าว <laughs> โอ้ยเมื่อกี้มันมีรูด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะนะนะ อ่า shit here we go again เฮ้ยเขาไม่รู้เขาไปแล้วเขาไปแล้ว เราจุกเราจุก ได้แล้ววะ เฮ้ย ได้แล้วไม่รู้ เรารีบเข็นดีกว่า เรารีบโอ้ยโอ้ย ป้าไปแล้ว โอ้โหคุณมาจากไหนก่อนแอบทันปะเนี่ย มันไม่มีฝาดิ เอาที่มีฝาอันนี้นี่แล้วกันอ่ะอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> เฮ้ยมีโน้ตอยู่ตรงนั้นด้วย อันนี้ขึ้นมาไหม ไม่มาจะได้ออก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไว้ก่อนแล้วกันอุ้ยอุ้ยอู้อู้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ทุกที่ทุกเวลาจริงคุณน่ะเข็นแล้วไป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 แล้วอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา สู่บ้านนี่มึงมาแน่ เร็ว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  ขึ้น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  ปึ๊บโอเค โอ้ โคตรลุ้นเลย ตายเหอะ ก่อนด้วย มีถ่านให้ไหมอะ ถ่านเราจะหมดแล้วอะโอ้มีแต่แบนเดดอะดิ ผมอยากได้ถ่านนะครับ นี่ไง แล้วเก็บมาโอเค เพิ่มอีกก้อน ออก ไปดีกว่า ไฟแตกแล้วเกือบพูดหลุดคำว่าแล้วไหมล่ะ ไปข้างหน้ากับทางซ้ายทางซ้ายมีอะไรอ่ะ วนกลับมาอ๋อโอเคมีกระดาษให้อ่าน เก็บไปก่อนแล้วกัน เข้าไม่ได้โอเค ถึงโบสถ์แล้ว อันนี้โบสถ์ที่เราเห็นตอนแรกใช่ไหมจากไกลๆตั้งแต่ทาร์แรกนู่นเลย เออเดี๋ยวนะมันถ่ายอะไรอะ ดู footage ไม่ใช่ ช่างมัน เปิดเข้าไปโอ้ชิต ปิด ตัวนี้น่าจะอ่านได้นะ อุ้ยเสียงอะไรอะ ผมมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อ่านในนี้ดีกว่า เอ่อที่ ถึงท่านซัลลิเวน นอตที่เคารพ อืม ขอบคุณท่านสำหรับหนังสือคำสอน ที่แถมเพิ่มให้ข้าขอมอบให้กับคนที่ข้าไอ้คนของข้าด้วยความเอ่อด้วยความกระตือรือร้น ที่อยากจะอ่านคำสอนของท่านแต่พวกเราตอนนี้ ต้องการใช้น้ำเพื่อดื่มกินและบรรเทาความเจ็บปวดรักษาโรคของเรา คนของข้า เอ่อร้องเรียนว่าท่านเอาแต่สัญญามากกว่าการลงเอ่อมากกว่าที่ลงให้ และข้า ควบคุมพวกมันได้ง่ายๆด้วยเสียงของข้าและกำปั้นของ เพื่อนคู่ใจข้า ข้าชอบวิธีที่อ่อนโยน ข้าคือผู้ที่ได้รับความรักมากที่สุดจากพระเจ้า และได้ส่งมอบเอ่อความศักดิ์สิทธิ์ต่อมาให้กับ พวกเราทั้งมวล เลิศ เออ เอ๊ะ ซ่อนเหรอ ซ่อนทำไม เฮ้ย
Not!
โน้ต
Who's there?
เป็นใครน่ะแกเป็นใคร
My name's Blake.
ชื่อเบรก ไอ้คนนอกเอ้า
Father! I'm not anybody's father. I just...
ผมไม่ใช่คนเอ้ยผมไม่ใช่พ่อ ฆ่าฉัน แกต้องฆ่าฉันซะ
Knoth is coming back.
นอตกำลังกลับมากับแมรี่มันจะทำร้ายเธอ
He'll hurt her and I'll talk.
เพื่อให้ฉันพูด
If you kill me,
แกฆ่าฉันนอตจะไม่มีเหตุผลที่ทำร้ายเธอได้โปรด
please!
กำลัง save แล้วจะฆ่าเองยังไงอะ แม่งล็อกอีกเวน ด่วน เอ ฆ่ายังไงอะ มันฆ่าเองไม่ได้หรือว่ามันให้เราซ่อน ในนี้ อ่าเซฟอ่า ครับผม อุ้ย มันมีห้องให้มุดด้วยวะ
We found her, Josiah, trying to flee amongst the skull, not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience.
อุ้ย
Mary? Oh, God.
Answer your yoke mate, honey. He can't see you.
ลองเรียกผมสักทีรัก เพราะเขามองไม่เห็น
It's me, Josiah. Please,
เฮ้ย
tell him I don't...
Let her go.
เฮ้ยเดี๋ยว
Oh, God, Mary, I'm sorry. I didn't want...
God hates vanity.
พระเจ้าเกลียดความไร้สาระ
So do I.
ฉันก็เหมือนกัน
The outsider woman has this world's destruction in her womb.
นางผู้ หญิงจะอุ๊ย จากข้างนอก มีสิ่ง ทำลายโลกนี้อยู่
But Val and his apostate stole away the unborn enemy. The fiend's father has escaped. She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting.
เรากำจัดก่อนรุ่งสาง เราเหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงเพื่อตามล่า และฆ่านางนั่น และช่วยหมู่บ้านนี้จากนรกตลอดกาล
Where is she?
มันอยู่ที่ไหน
Where did Val take her?
วานพราวนั่งอยู่ที่ไหน นั่งนั่นอยู่ที่ไหน
This is for you, Josiah.
งั้นก็ฟังให้ดีนะ
Make the woman scream.
โจไซอา ทำให้ผู้หญิงนั่นร้องซะ เฮ้ยทำอะไรอะ
Where's the woman? The womb that harbors the Antichrist!
ทำอะไรอะ
Strength of the rebellious angel. For the child unborn, I have no fear. Strength of the rebellious angel, I have no fear. Strength, enemy of my enemy, enemy of my enemy,
โอ้ยแล้ว เนี่ย
enemy of my enemy, enemy of my enemy.
Tell Josiah to make it stop. God ain't got ears for simple whores.
เฮ้ย ไปใช่ไหมใช่ไหม
Oh, oh God, please.
Where is the woman? Where did Val take her?
Stop! Stop! I'll talk. Tell you.
มันยืดนี่หว่า
I'm sorry, Mary.
โอ้
I'm so sorry.
Where is the woman?
แล้วมันอยู่ที่ไหน
The mines. Up the mountain. Val has her in the mine.
ที่เหมืองลึกลงไปใน หุบเขา
We'll never get her back.
แกไม่มียังเธอไปได้หรอก
Not before the birth.
ไม่ซับมันไปตรงแล้วมันเอาใช่ไหม
We are the hands of the Lord. We cannot.
ของพระองค์ เราไม่มีทางล่มเหลว เอ้
The world dies screaming.
ย
Thank you, Josiah.
ขอบใจมาก
That's enough.
Look.
เฮือ เฮือไม่ดู
Give the woman rest.
โอ้โห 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 อ๋อตายตายกูตาย เออ โอ้โหแล้วมึงโอ้ ในมือนี่มันอะไรเนี่ยมันเริ่มเลยเอามาทำอะไร ออกไปกันได้แล้ว โอ้
Mines.
โอ้
Fuck are the mines?
โอ้โห มันออกไปหรือยัง เราจะไม่มองแล้วกัน เดี๋ยวหลอก เขา เออ อืม เอออ๋อ อ่าเดี๋ยวนะจะว่าไป แล้ว เราต้องไปไหนวะ นี่ก็ตายแล้ว เราต้องกลับไปเหรอเนี่ย ไปไหนก่อน โอ้ย เราต้องกลับไปที่ไหน อันนี้มันทางที่เรามา ขวาเหรอ น่าจะใช่นะ เอ้ยใช่หรือเปล่าวะโอ้ยเหนื่อย โอ้ยนั่งพักก่อนเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยเฮ้ย เอ็งเป็นอะไรอีกเนี่ย เอ็งอย่าเพิ่งหล่อนตอนนี้ขอร้อง ยังไม่อยากให้หล่อนตอนนี้เข้าใจบอ ฉันยังไม่พร้อมฉันจึงฉันเพิ่งเจอเรื่องหน้าหดสูแบบว่าหดหู ทำร้ายจิตใจรุนแรงเหลือเกินโอ้กอด <gasps> ตายเหอะ คิดบ้าคิดบอเลยอยู่เล่นเกมเนี้ย <laughs> เออ ฉันอัดมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโอ้พังเลย อุ้ย โอเครูปปั้นเฉยๆไม่มีอะไร ฉันอัดมากี่นาทีแล้วนะ เอ๊ะ รูคุ้นๆนะ ไม่ใช่ใช่ไหม รูรูกันเนอะ ตอนนี้เขาได้ไหมอะ โอเคมีฐานให้ ขอบคุณครับ ตู้ ไม่ต้องล็อกดีกว่า น่าจะไม่มีอะไร โอ้ย อุ้ย เพิ่งหินขอโทษอุ้ย นี่ทำอะไรผมไหมอ่ะ ผมขอผ่านแค่นั้นพอ โอเค ผมแค่คนผ่านมา วะ หน้าต่าง อึ๊บ อึ๊บ โอเค ลุงไม่ทำอะไรผมเนอะ ไม่มีอะไรแล้วลุง เอ อ๋ออ๋อ ในนี้ก็มีแต่ กระดาษโน้ต ลูกๆของฉัน แต่เดี๋ยวก่อน เอมันบ้านนี้มัน อะไรเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ไปต่อไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่บ้านนี้ เราควรจะต้องออก แล้วไปที่ไหนสักแห่ง นั่นคือทางด้านซ้ายมือนี้ เราก็จะวนกลับมาที่เดิม What ตาเฮลทางนี้เหรอ มีทางให้แอบด้วยอ่ะหมายความว่ายังไงวะ เอ๊ะ นั่นไปทางไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนลวดหนามเจ็บเลยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะเราก็ต้องมุดเข้านี้ก็ถูกอันนี้ มุดเข้านี้แล้วมันไปไหนอ่ะอ๋อแล้วก็มุดออกทางนี้เหรอ ใช่ปะ เกี่ยวโคตรมั่วเลย What อ้าว <laughs> มี มีรูมุดสองทางซะด้วย เดี๋ยวนะ นะครับ ผมต้องไปไหนเหรอครับนะ หรือว่าหรือว่า ผมต้องผมเฮ้ยเอาไม่ใช่เปิดเปิด หรือว่าลุกพุ่งข้าวโพดนี้ไปเหรอ ลุทะลุโอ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 
He's right behind you, goddammit!
เสียงใครพูดอะไรอ่ะ เรารีบออกจากทุ่งโคตรก่อนได้ไหมเนี่ยอ๋อ อุ้ย ตกใจ อีลุงไม่รู้ โอเค ออกมาแล้ว โอ้ยหาเราอยู่แน่นอนอ๋อ เจ็ด ว่าตาฟากหลา
Death.
เดี๋ยวจับหักคอได้ปะเนี่ย โอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวเขารู้ เอ่อ บ้านนี้ประตูนี้น่าจะเข้าได้โอ้ยนี่ไง โอเคปิด ล็อกด้วยโอเค จัดไป เพลงอย่าลุ้นเพลงอย่า ลุ้น
There's gotta be a way to stop the mill.
ขอร้อง เลย เดี๋ยวนะ เราต้องมุด มุด มุดมุดได้เหรอ ไม่ได้ยังไปไม่ได้ต้องหยุดก่อน เปิดตู้สิ แล้ว โอเคต้องรีโหลดละ เดี๋ยวทาน
I can pass through if I stop the watermill.
โอ้ชีต ทานหมดแล้วอ่ะ โอ้แล้วคือตรงนี้มันมืดมากเลยอ่ะ ไม่มีให้เก็บถ่านเพิ่มด้วยไว้ละงานงอก
Missing lever. It's gotta be somewhere close.
เอ คงต้องหาคันโยก แล้วคงต้องยาวๆกันต่อไปโอเค <laughs> งั้นก็หยุดความ เอ่อ ความหลอนไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่กับ Outlast สอง part หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม กด Like กด sub ไปด้วยนะครับ